เปอโยต์และจี๊ป ประเทศไทยภายใต้การบริหารของบริษัท เบลฟอร์ต ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด ยกทัพยนตรกรรมสองสไตล์ เปอโยต์และจี๊ป มาพร้อมดีไซน์และสมรรถนะอันโดดเด่นจัดงานเปิดตัวสุดอลังการให้แฟนชาวไทยได้สัมผัสในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 45 โดยมีบิ๊กบอส นายสุนทรพันธ์ เตชะเทพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารให้การต้อนรับพระเอกสุดเท่ ปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนเดล และนางเอกสาวสวย ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ที่มาร่วมสร้างสีสันอย่างอบอุ่น ณ บูธ A5 Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ภายในงานได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของทั้งสองแบรนด์ นำโดยแบรนด์ยนตรกรรมสัญชาติฝรั่งเศส เปอโย เอาใจสาวกที่ชื่นชอบความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้านจี๊ป ราชาออฟโรดสัญชาติอเมริกัน เอาใจสาวกรถยนต์พันธุ์แกร่ง พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษในงาน ยิ่งได้มาสัมผัสจะยิ่งหลงเสน่ห์ยนตรกรรมพันธุ์แกร่งสัญชาติอเมริกัน และมนต์เสน่ห์แห่งยนตรกรรมอันน่าหลงใหลจากฝรั่งเศส จับจองรุ่นที่ใช่พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายได้ที่บูธจี๊ปและเปอโยประเทศไทย A05 ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 45 Bangkok International Motor Show 2024 ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายนนี้ ณ ชาเลนเจอร์ ฮอลล์ 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
ครับก็ในวันนี้ในงานบางกอก International Motor Show นะครับครั้งที่ 45 นะครับเราก็มีแขกรับที่มีเกียรตินะครับทั้งสองท่านนะครับ คุณปีเตอร์คอปเดเรนโดแล้วก็คุณปุ๊กลุกนะครับฝนทิพย์เนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับสำหรับตัว Jeep Grand Cherokee 4xE Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็ตัว เปอโยต์ 408 นะครับ
ความพิเศษของปีนี้มันจะมีอะไรบ้าง
ปีนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าสถานการณ์รถยนต์เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในบูธของเปอโยต์และจี๊ปเนี่ยโดยบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแบรนด์รถยนต์จี๊ปและเปอโยนะครับ ที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากทาง Stellantis แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เราก็พยายามนำเสนอสินค้าที่มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างบูธรถยนต์ของจี๊ปเนี่ยก็จะมีตัว Wrangler นะครับ Rubicon ซึ่งมีการปรับโฉมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีออปชันที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งก็คือตัว Jeep Grand Cherokee 4xE Plug-in Hybrid นะครับเป็นรุ่น Summit Reserve ซึ่งจะเป็นรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ มาด้วยออปชันที่เพียบพร้อมนะครับมากมาย ก็อยากจะเรียนเชิญแขกทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือกับผมนะครับ ก็คือตัวเปอโย 408 นะครับ GT ซึ่งในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเราเปิดอีก 2 รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Allure Plus แล้วก็ Allure นะครับ ซึ่งสนนราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเปอโย 408 นะครับ แล้วก็จี๊ปและเปอโยทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับ แพ็กเกจนะครับเปอโยแคร์และจี๊ปแคร์นะครับการรับประกันคุณภาพสินค้าเนี่ยนานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแบบพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับถึง 7 ปีนะครับ สำหรับจี๊ปเนี่ยมีแพ็กเกจนะครับการบำรุงรักษานะครับ 3 ปีหรือ 55,000 กิโลเมตรเปอโยมีแพ็กเกจการบำรุงรักษา 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จี๊ปและเปอโยทุกรุ่นมาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณปีเตอร์นะครับที่
โอ้ต้องขอบคุณพี่ต่อยด้วยครับ
เป็นเกียรตินะครับมาเป็นเซเลบริตี้ให้กับทาง Jeep Grand Cherokee นะครับคุณปุ๊กลุกนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวยมากนะครับก็ character ก็จะใกล้เคียงกับเปอโย 408 ของเราในวันนี้นะครับ
อ่ะพี่ปีเตอร์ครับวันแรกในวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างครับกับจี๊ป
ครับ คือ
ไหนนะครับ
ต้อง
ปีเตอร์ครับปีเตอร์
ต้องบอกว่าผมมาตื่นเต้นมาก เพราะผมเป็นแฟนคลับของ Jeep อยู่แล้ว โดยเฉพาะรุ่นแบบ Grand Cherokee ในทุก gen ที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นรถที่ลุยได้จริง แต่ข้างในนี้ก็คือหรูหราสวยงามเหมือนลิมูซีนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นรถที่ใช้ได้ทุกรูปแบบ จะออกไปลุยป่าลุยหินอะไรเงี้ยได้หมดอย่างเงี้ยครับ แต่ในเวลาเดียวกันใช้เป็นรถแบบรถครอบครัวยังได้เลย รถติดในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็นั่งชิลๆสบายๆ อันนี้คือมีระบบนวดหลังสองเบาะหน้าเลยครับ
ตอบโจทย์สายลุยสำหรับพี่ปีเตอร์ไหมคะหรือยังไงคะ
โอ้คันนี้จบเลยครับคันนี้จบเลยครับ
เออ
ก็เลยพยายามขอพี่ต่อยเอากุญแจให้ผมเนี่ยขับกลับบ้านดูครับ
มองไว้หรือยังคะมองไว้หรือยังคะพี่ปีเตอร์ขาเล็งไว้กี่คันคะหรือยังไง
ก็เกียร์โอ้ไม่ต้องหลายคันครับคันนี้คันเดียวจบเลยครับ
จบเลยเนาะ
หรือจะให้ผมเล็งไว้สองคันเลยเหรอครับพี่ต่อยครับ
ครับ ก็ต้องสองรุ่นนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งทั้ง
ครับ
Wrangler Rubicon นะครับ แล้วก็ Jeep Grand Cherokee 4xE Plug-in Hybrid เนี่ยสนนราคาเนี่ยเท่ากันนะครับ อยู่ที่
อืม
5,490,000 บาทนะครับ ถ้าคนที่ชอบผจญภัย Adventure หน่อย ก็ Rubicon น่าจะเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าคนเป็นคน Family นะครับ เป็น Executive ใช้ในเมืองก็ตัว Grand Cherokee 4xE Plug-in Hybrid Summit Reserve ตัวนี้ตอบโจทย์เลย
จริงครับ ครับ
นะครับ
ปุ๊กลุกบ้างค่ะวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับวันแรกเลยสำหรับจี๊ปค่ะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ จริงๆมีโอกาสได้มาแบบเดินเล่นเที่ยวชมรถตลอด แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีโอกาสได้แบบมาอยู่ในบูธของบูธเปอโยค่ะ
ตอบโจทย์ไหมคะเท่าที่มองแล้วค่ะคุณ
ความเป็นผู้หญิงกับเรากับรถมัน
คือหนูอะชอบเพราะว่าปกติอะหนูเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าขับรถคือเรารู้สึกว่าเวลาขับรถมันไม่รู้ว่าจะปลอดภัยสำหรับเราไหมแต่วันเนี้ยหลังจากที่มีโอกาสได้ไปขับอะค่ะหนูว่ามันขับง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆหนูอะเป็นผู้หญิงของเยอะซึ่ง เปอโย 408 คือตอบโจทย์มากคือยังไม่ทันได้พับเบาะก็คือกว้างแล้วพอพับเบาะคือกว้างมาก ขาดอย่างเดียวอื้อฮือถ้าพี่ต่อยจ้างพรีเซนเตอร์นะมัน
พี่ต่อยผมว่า
รถดีจริงๆที่สำคัญราคาดีมากค่ะ
น่าจะชอบจริงนะมาถึงปุ๊บยังไม่คุยกับใครเลยกระโดดขึ้นไปนั่งก่อนเลย
ใช่นั่งก่อนเลยเพราะเขาบอกว่ารถดีแล้วก็ราคาดีมากค่ะแล้วก็หนูว่า
น่าจะชอบจริง ดีจริงครับ
ในราคา 1.499 อะกับ option ที่ครบขนาดเนี้ยคือต้องบอกเลยว่าคือขอให้เปอโยเป็นเหมือนโอกาสที่ให้หลายๆคนได้ไปซื้อรถที่ได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สกีบ้าคือจ้างพรีเซนเตอร์เลย
ก็ป้ายยาอยู่
มันยี่ห้อเดียวไม่ได้มันต้องสองยี่ห้อเลย
อ่า อ่ะ
สุดท้ายฝากค่ะเพราะว่าวันแรกอันนี้เริ่มแล้วยังมีหลายวันค่ะที่คนไทยจะต้อง
สุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงค่ะ
เข้ามาได้
ครับก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะเราจนถึงวันที่ 7 นะครับเมษายนนะครับก็ 2 อาทิตย์นะครับก็อยากจะเรียนเชิญท่านที่สนใจนะครับแวะเข้ามาที่เยี่ยมชมที่บูธของเปอโยต์ และ จี๊ปนะครับเรามีอย่างอื่นข้อเสนออื่นๆอีกมากมายนะครับรอให้ทุกท่านได้สัมผัสนะครับนอกเหนือจาก 408 เปอโยต์ 408 ก็ยังมีรุ่นอื่นที่เป็น SUV นะครับ 2008 3008 แล้วก็ 5008 นะครับซึ่งราคา 2008 เนี่ยก็ราคา น่ารักน่ารักนะครับ 1,089,000 ไม่ถึง 1,100,000 นะครับ
อืม
ก็ตัวเปอโยต์ 2008 นะฮะ ครับ
โอเคค่ะ